อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ หนึ่ง ลำดับที่ สิบแปด คลิป เอทรีน วินัยปิฎกมหาวิภังค์ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์ เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระธนิยกุมภาลกบุตรว่า ธนิยะ ทราบว่าเธอขโมยไม้หลวงจริงเหรอ ท่านกราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงดำหนิว่าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษ การกระทำอย่างนี้ไม่สมควร ไม่คล้อยตาม ไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสงฆ์ ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ โมฆะบุรุษ การกระทำอย่างนี้มิให้คนที่เลื่อมใส ไม่เลื่อมใส คนที่เลื่อมใสแล้วทำให้คนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เสื่อม เสื่อมความเลื่อมใสยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไปเลย แล้วคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ยิ่งไม่เลื่อมใสขึ้นได้เลย ที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใส ก็ไม่เลื่อมใสไปเลย คนที่เลื่อมใสแล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป ในสมัยนั้น มีมหาอามาตย์เคยเป็นผู้พิพากษาคนหนึ่ง บวชอยู่ในหมู่ภิกษุ นั่งอยู่ ไม่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระองค์จึงรับสั่งถามภิกษุรูปนั้นว่า พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมังคต จับโจรได้แล้วทรงประหารบ้าง จองจำบ้าง เนรเทศบ้าง ด้วยอัตราโทษตามมูลค่าทรัพย์ที่โจรโจรกรรมมาเท่าไหร่ ภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่า โดยมูลโดยมูลค่าหนึ่งบาทบ้าง ควรแก่หนึ่งบาท ควรแก่หนึ่งบาทบ้าง เกินกว่าหนึ่งบาทบ้าง พระพุทธเจ้าข้า สมัยนั้นในกรุงราชคฤห์ ทรัพย์หนึ่งบาทเท่ากับห้า มาสก พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิท่านพระธนิยกุมมกลบุตรโดยประการต่างๆ แล้วได้ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก คุณแห่งการปรารภความเพียร แล้วทรง แสดงธรรมที่มีคาถาแก่ภิกษุทั้งหลาย ให้เหมาะสมกับเรื่องนั้นๆ แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบท นี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ แปดสิบเก้า ก็ภิกษุใดถือเอาถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ ให้โดย ส่วนแห่งจิตคิดจะลัก มีมูลค่าเท่ากับอัตราโทษที่พระราชาได้ ทั้งหลายได้จับโจรได้แล้วประหารบ้าง จองจำบ้าง เนรเทศบ้าง บริบริพาทบ้าง เจ้าเป็นโจร เจ้าเป็นคนพาล เจ้าเป็นคนหลง เจ้าเป็นขโมย ดังนี้ เพราะเมื่อถือเอา ทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้เช่นใด ภิกษุผู้นั้นถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ เช่นนั้น แม้ภิกษุนี้ ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องพระธนิยกุมม ภากลบุตรจบ เรื่องภิกษุ เรื่องพวกภิกษุฉัพพัคคี เก้าสิบ ครั้นต่อมาพวกภิกษุฉัพพัคคี ไป ลานตากผ้า ของช่างย้อมผ้าแล้วพา กันลัก ห่อผ้า กลับมาวัดแบ่งกัน ภิกษุทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่าพวกท่านมีบุญมากจึง จีวรจึง จีวรจึงเกิดขึ้นแก่พวกท่านมาก พวกภิกษุฉัพพัคคีตอบว่าพวกกระผมมีบุญมากจากไหนกัน พวกขมมพวกกับพวกกระผมไปลานตากผ้าของช่างย้อมผ้าแล้วได้ลักห่อผ้าของช่างย้อมผ้ามาเดี๋ยวนี้เอง ภิกษุทั้งหลายจึงท้วงติงว่าท่าน พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติสิกขาบทแล้วไว้ ไว้แล้วไม่ใช่เหรอ เหตุไรพวกท่านจึงลักห่อผ้าของช่างย้อมย้อมผ้ามาเล่า พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ กล่าวแย้งว่าจริงท่านทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว แต่สิกขาบทนั้นใช้เฉพาะในบ้านไม่ใช่ในป่า ภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่าพระบัญญัติใช้ได้เหมือนกันทั้งในบ้านและในป่ามิใช่หรือ การกระทำของท่านไม่สมควร ไม่คล้อยตาม ไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำเลย ไฉนพวกท่านจึงลักห่อผ้าของช่างย้อมผ้ามาเล่า การกระทำอย่างนี้มิได้ ทำให้คนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำให้คนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นเลย ที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลย คนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว บางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิ ตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์ในเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพฉัพพัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอไปลานตากผ้า ของช่างย้อมผ้าแล้วลักห่อผ้าของช่างย้อมจริงเหรอ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าตำหนิว่า โมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอไม่สมควร ไม่ควรทำเลย โมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงลัก ห่อผ้าของช่างย้อมผ้ามาเล่า โมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนมิได้ทำคนที่ ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส ครั้นตำหนิพวกพระภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆ แล้วจึงตรัสโทษ แห่งความเป็นผู้เลี้ยงยาก คุณแห่งการปรารภความเพียรแล้ว ทรงแสดงธรรมมีกถาแก่ภิกษุทั้งหลาย ให้เหมาะสมกับเรื่องนั้น จึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ เก้าสิบเอ็ด อนึ่งภิกษุใดถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้โดย แห่ง ส่วนแห่งจิตคิดจะลัก จากหมู่บ้านก็ตาม จากป่าก็ตาม มีมูลมีมูลค่าเท่ากับอัตราโทษที่พระพระราชาทั้งทั้งหลายจับโจรได้แล้ว ประหารบ้าง จองจำบ้าง เนรเทศบ้าง บริภาษว่า เจ้าเป็นโจร เจ้าเป็นคนพาล เจ้าเป็นคนหลง เจ้าเป็นขโมย ดังนี้ เพราะถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เช่นใด ภิกษุผู้ถือ เอาทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้เช่นนั้น แม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิก หาสังวาสมิได้ จบพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ สิกขาบทวิภังค์ เก้าสิบสอง คำว่าอนึ่งใด คือผู้ใดผู้เช่นใด ที่นี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอนึ่งใด คำว่าภิกษุ มีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาค ทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าหมู่บ้านได้แก่ หมู่บ้านมีกระท่อมหนึ่งหลังบ้าง หมู่บ้านที่มีกระท่อมสองหลังบ้าง หมู่บ้านที่มีกระท่อมสามหลังบ้าง สามหลังคาบ้าง หมู่บ้านที่มีกระท่อมสี่หลังบ้าง หมู่บ้านที่มีคนอยู่บ้าง หมู่บ้านที่ไม่มีคนอยู่บ้าง หมู่บ้านที่มีรั้ว ล้อมบ้าง หมู่บ้านที่ไม่มีรั้วล้อมบ้าง หมู่บ้านที่มีโรงเรือนเหมือนโรงพักโคบ้าง แม้สถานที่ที่มีหมู่เกวียนหรือโค ต่างพักแรม เกินกว่าห้าเดือน เกินกว่าสี่เดือนก็ตรัสเรียกว่าเป็นหมู่บ้าน ที่ชื่อว่าอุปาจระหมู่บ้านได้แก่เขตที่ชายมีกำลังปานกลางยืนอยู่ที่เสาเขื่อนของหมู่บ้าน ที่มีรั้วล้อมขวางก้อนดิน ไป ขว้างก้อนดินไปตกลงหรือเขตที่ชายมีกำลังปานกลางยืนอยู่ที่อุปจาระเรือนของหมู่บ้าน ที่ไม่มีรั้วล้อมขว้างก้อนดินไปตกลง ที่ชื่อว่าป่าได้แก่สถานที่ เว้นหมู่บ้านและอุปจาระหมู่บ้านนอกนั้นชื่อว่าป่า ที่ชื่อว่าทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้ ได้แก่ทรัพย์ที่เจ้าของมิไม่ให้ ไม่สละ ไม่บริจาค ยังรักษาคุ้มครองอยู่ ถือกรรมสิทธิ์อยู่ เป็นทรัพย์ที่คนอื่นหวงแหน นั่นชื่อว่าทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้ โดยคำว่าโดยส่วนแห่งจิตคิดจะลักคือมีไทยจิตได้แก่คิดจะลัก คำว่าถือเอาได้แก่ตูชิงช่อ เคลื่อนไหว อิริยาบถทำให้ทรัพย์เคลื่อนที่ ให้ ล่วงเขตที่หมาย ที่ชื่อว่าเช่นใดคือหนึ่งบาทบ้าง ควรแก่หนึ่งบาทบ้าง เกินกว่าหนึ่งบาทบ้าง ที่ชื่อว่าพระราชาทั้งหลายได้แก่พระเจ้าแผ่นดิน เจ้าผู้ปกครองประเทศ ท่านผู้ปกครอง มณฑล ท่านที่ปกครองหมู่บ้านที่อยู่ระหว่าง ท่านผู้ตัดสินคดี มหาอามาตย์ หรือเจ้าหน้าที่ ที่มหาอามาตย์สั่งให้ประหารและจองจำ ท่านเหล่านั้นชื่อว่า พระ ราชาทั้งหลาย ที่ชื่อว่าโจรได้แก่ผู้ที่ลักทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้ มีราคา ห้ามาสกบ้าง เกินกว่าห้ามาสกบ้าง โดยส่วนแห่งจิตคิดจะลักนี้ชื่อว่าโจร คำว่าประหารบ้างได้แก่ประหารด้วยมือบ้าง ด้วยเท้าบ้าง ด้วยแส้บ้าง ด้วยหวายบ้าง ด้วยกระบอกบ้าง ด้วยกระบองบ้าง ด้วยการตัดบ้าง คำว่าจองจำบ้าง ได้แก่จองจำด้วยเครื่องจองจำคือเชือกบ้าง ชื่อ คาบะ คือคาบ้าง โซ่ตรวนบ้าง ด้วยการ กักขังในเรือนจำบ้าง กักบริเวณในเมืองบ้าง ในหมู่ในหมู่บ้านบ้าง ในตำบลบ้าง ให้คนคอยควบคุม บ้าง คำว่าเนรเทศได้แก่ขับไล่ออกไปจากหมู่บ้าน จากตำบลบ้าง จากเมืองบ้าง จากชนบทบ้าง จากประเทศบ้าง คำว่าเจ้าเป็นโจร เจ้าเป็นคนพาล เจ้าเป็นคนหลง เจ้าเป็นขโมย นี้เป็นคำบริภาษ ที่ชื่อว่าเช่นนั้นคือ หนึ่งบาทบ้าง ควรแก่หนึ่งบาทบ้าง เกินกว่าหนึ่งบาทบ้าง คำว่าผู้ถือเอา ได้แก่ ผู้ตู ชิง ช่อ เคลื่อนไหวอิริยาบถ ทำให้ทรัพย์เคลื่อนที่ ให้ล่วงเขตที่หมาย คำว่าแม้ภิกษุนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสเทียบเคียงภิกษุรูปก่อน คำว่าเป็นปาราชิก อธิบายว่าภิกษุถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้หนึ่งบาทบ้าง ควรแก่หนึ่งบาทบ้าง เกินกว่าหนึ่งบาทบ้าง โดยส่วนแห่งจิตคิดจะลัก ย่อมไม่เป็นสมณะ ไม่ไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร เปรียบเหมือนใบไม้เหี่ยวเหลืองหลุดจากขั้วแล้ว ไม่อาจเป็นของเขียวสดต่อไปได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกว่าเป็นปาราชิก คำว่าหาสังวาสมิได้ อธิบายว่าที่ชื่อว่าสังวาสได้แก่กรรมที่ทำร่วมกัน อุเทศที่สวดร่วมกัน ความมีสิกขาเสมอกัน นี้ชื่อว่าสังวาส สังวาสนั้นไม่มีกับภิกษุรูปนั้น ด้วยเหตุนี้ ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสหาสังวาสมิได้ จบ จบอ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ สิบแปด คลิป eighteen E P.